นะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับมีอาการครับ หมายธรรมชาตินะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับอยู่ที่ หลังปั๊มบางจากนะครับ อันนี้เป็น บ่อพักน้ำนะครับเป็นบ่อพักน้ำทิ้งนะไหลมาจากห้องน้ำแต่ว่ามันมี มีมีปลาขึ้นครับก็เลยลองมาตกดู ขามัน
หยิบเลย
หายไปเลย ยังไงวะ ไปเรียกเพื่อนอยู่ ถ้ามันเป็นปลามันน่าจะอยู่ มาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย
อืม ฟองอากาศหายไปแล้วเดี๋ยว
ยังมีอยู่เล็กๆถ้ามันเป็นปลาดุกอ่ะมันมันจะไม่รอนานแบบนี้ปลาดุกปลาดุกนี่เป็นปลาที่สุดยอดมาก อาการกินเหยื่อก็ชัดเจนสุดๆปลาดุก ถ้าอะไรกินใบไม้อยู่ตรงนี้ ซูมดูหน่อยไหม เหมือนมีปลาอะไรกินใบไม้อยู่ตรงนั้นอยู่
ตะเพียนนะ
ไม่รู้อ่ะ เห็นไหม ตัดผักบุ้งอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เนี่ยปลาดุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
เออใช่เลยไปย้อนไป
ไปได้ไหมล่ะเนี่ย
เสียงเนี้ย เดี๋ยวดูกัน